มีไลน์แนะนำไหมครับ
@CoffeeNAKAB มีอัดแท่ง20แท่งพี่ จัดจัด
<laughs> มีไลน์หนีไหมครับ
สวัสดีงับลุงสุดหล่อ
สวัสดีครับ เอาเดินชนประตูอย่างนี้ไม่ค่อยดีแล้วเลิกยามไม่ค่อยจะดีแล้ว เดินชนประตูอย่างเงี้ย มีไลน์แบบแนะนำไหมอะ
ผอบอเข้าเวรอยู่
<laughs> น่าจะติดคุกอะดูท่าแล้ว ดูท่าน่าจะติดคุก ไม่น่าจะรอดเออ จริง ถ้าผบเข้าเวร
Drugs that make her sick,
ขณะนี้ได้เกิดการปล้นธนาคารเกิดขึ้น
เพิ่งหามอวกาศมา
Too much time spent, too many lies spent on.
อ้าว
What would you do
ไปไหนดีอะ
What would you do if I moved on?
มีแนะนำไหม
I'm falling apart. Too much
ทำไมมันรถมันหนักๆจังวะ
too many lies spent on. What would you do if,
หนักแปลก
I moved on?
เขาบอกจะจับพี่ให้ได้
ๆรถมันหนักๆแปลก
นายตัสครูดาว
Too much time spent, too many nights that I felt dead. Too many nights
ล่วง
I grabbed my own chest.
ๆ
Saw my own dead.
<laughs>
It's all in my head.
All in my head. Tell me all the reasons
เขาบอกจะจับพี่ให้ได้เหรอ
out of the door ได้ยังทั้งๆที่ทุกๆคืนยังมีเสียงเธอก็นอนให้ฟัง
นิ่มนิ่ม
วันนี้ฉันยังไม่พร้อมทั้งนั้น
อุ้ย แม่นเกิน
Oh เมื่อคืนไม่รู้กี่ครั้งนั้นมือแต่แชทเดิมๆมาจอซ้ำๆวันนี้แค่ขอได้คุยกับเธออะไรก็ยอมทั้งนั้น
ยิงโดนได้ไงวะน่ะ
I promise not to cry แต่ว่ามันร้องไม่ยั้ง
พี่แกแม่นเกิน
สองคนมาเสริมที่รัก
This house don't feel like home. This house don't feel like home.
เฮ้ย
Drugs that make
ตลอท็อปมาด้วยไหมเนี่ย
'Cause she don't wanna feel alone.
อย่า ลกลก
Too much time spent, too many lies spent on. What would you do if, what would you do if I moved on?
โดนจับก็แค่โดนจับใช่ปะ
หมดแล้วนะ
<laughs> รั่วเลย
พร้อมประกัน
รั่วเลย มาประกันลุง
See you do
นี่กี่นาทีวะนี่ได้6 นาทีอีกแล้วเวลาเจอคนตึงๆทีไรนี่ไม่เคยจะพ้น6 นาทีสักรอบ
This house don't feel
ลุงชุดลูกแปงลุงซื้อมาเท่าไร
ลูกแปลงสิ เออยืมน้องมา ยืมน้องคนไหนวะ พิมพ์ว่าของผมให้หน่อยพิมพ์ว่าชุดผมให้หน่อย
'Cause she don't wanna feel alone.
ของคนไหนวะลืมไปแล้ว ชื่ออะไรวะ
Too much time spent, too many lies spent on.
เออใช่
What would you do?
<laughs>
ชุดผม
What would you do if I moved on? I'm falling apart.
ชุดผม
อืม
ปกติลุงจะใช้
Too much time spent, too many lies spent on.
ไม่ ลุงซื้อเดิมๆมาเลยอะ
What would you do if? What would you do?